สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านครับ พบกับ SEVENONE ONLINE ครับ คลิปนี้ผมนำข้อมูลรถจักรยานยนต์มาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำอีกเช่นเคยครับ โดยที่คลิปนี้ครับจะพาไปชมรถคาวาซากินะครับในสาย Enduro ครับที่กำลังได้รับความนิยม ตอนนี้มี สอง รุ่นนะครับ นั่นคือ หนึ่งร้อยสี่สิบ จี KLX ที่เป็นกระแสแล้วก็ได้รับความนิยมมาหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งจะออกมาเมื่อปีที่แล้วนั่นคือ Kawasaki KLX สองสามศูนย์ อาร์ นั่นเอง เป็นตัวที่เพิ่มขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่ายังคงสไตล์เดียวกับ KLX หนึ่งร้อยสี่สิบ จี ไว้ โดยที่วันนี้ครับจะพาไปทราบข้อมูลความแตกต่างนะครับของ สอง รุ่นนี้ว่ามีจุดไหนที่แตกต่างกันบ้าง และก็ราคาในแต่ละรุ่นนะครับเป็นอย่างไร ซึ่งตอนนี้มีขายในประเทศไทยทั้ง สอง รุ่นแล้วนะครับ ที่ศูนย์คาวาซากิทั่วประเทศครับ จะเป็นอย่างไรตามไปชมกันกับ SEVENONE ONLINE ครับ เริ่มต้นกันที่ Kawasaki KLX หนึ่งร้อยสี่สิบ จี ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมครับ ทั้งการแข่งขันแบบ Cycle Cross Enduro Cross นะครับ หรือว่าขี่เที่ยวในป่า เพราะว่ามีขนาดที่กระทัดรัดนะครับ ไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป ขนาดล้อ ล้อหน้า ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ล้อหลัง สิบแปด นิ้วนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สี่ จังหวะ หนึ่ง สูบ สอง วาล์วนะครับ ระบายความร้อนด้วยอากาศ กระบอกสูบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ซีซี ระบบจ่ายน้ำมันเป็นคาร์บูเรเตอร์นะครับ ระบบสตาร์ทมือไฟฟ้านะครับ เวลาเราไปดับในป่าหรือว่าเจอทางชันแล้วรถดับก็สามารถสตาร์ทมือได้เลยนะครับ โช้คหน้าเป็นโช้คหัวไม่กลับนะครับ ระบบสปริง โช้คหลังก็เป็นโช้คเดี่ยวครับสำหรับ KLX หนึ่งร้อยสี่สิบ จี นะครับ ถือว่าเป็นรถสนามเลยนะครับ เพราะว่ามาแบบรถพร้อมแข่งนะครับ ไม่มีไฟหน้า ไม่มีไฟท้ายนะครับ ด้านหน้าจะเป็นป้ายเบอร์หน้า และด้านข้างก็จะเป็นป้ายเบอร์ข้างนะครับ ไม่มีไฟด้านหลัง ไม่สามารถต่อทะเบียนได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ เวลาซื้อก็ต้องซื้อสดอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ หรือว่าราคาผ่อนก็ต้องขึ้นอยู่กับทางโชว์รูมนะครับ โปรโมชั่นต่างๆ จากประสบการณ์นะครับ การขับขี่ Kawasaki KLX หนึ่งร้อยสี่สิบ จี นะครับ ถือว่าเป็นรถที่มีขนาดพอดีนะครับ ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไป แล้วก็ในปีนี้ครับ เพิ่งจะได้ร่วมการแข่งขันในรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบ จี ด้วยในรายการ All Star สามหกศูนย์ นะครับ ที่เพิ่งแข่งไปสนามแรกที่สนามหนองว่าบุรีรัมย์ ก็ผลการแข่งขันเข้าอันดับที่ สาม นะครับ เป็นการขี่ Cycle Cross การควบคุมในการเข้าโค้งครับถือว่า ขี่ง่าย แต่สำหรับการโดดเนินแล้วนะครับ ผมเองตัวค่อนข้างจะสูงนิดนึง การโดดเนินก็ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่สำหรับ รถประมาณนี้นะครับ แต่ใครที่สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กำลังพอดีครับสำหรับการขับขี่รถ หนึ่งร้อยสี่สิบ จี นะครับ ส่วนประสบการณ์การแข่งขัน Enduro ที่เข้าป่านะครับ จากที่เคยได้ขี่ ตัวนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ จี ถือว่าเป็นรถที่คล่องตัวครับ ได้เปรียบในการขี่เข้าป่าที่มี เส้นทางที่ขับขี่ยากนะครับ อาจจะมีต้นไม้เอาไปหลบต้นไม้นะครับ หรือว่ามีอุปสรรคที่เป็น หิน เป็นขอนไม้นะครับ จะเป็นรถที่เบาสามารถ ยกได้ หิ้วข้ามได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราเจอสนามที่ยาวๆนะครับ อาจจะใช้รอบเครื่องที่สูงๆก็จะเสียเปรียบรถที่ มีพละกำลังที่มากนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาที่เขาแข่งกันก็จะเอา รถเดิมๆเนี่ยไปทำเครื่องนะครับ ไป ใส่ลูกโต แล้วก็เปลี่ยนโช้คหน้าโช้คหลังใหม่ อัพให้เป็นโช้คหน้าโช้คหลังของรถสูตรนะครับ อาจจะเป็นของ แปดสิบห้า ซีซี ยี่ห้อต่างๆ อาจจะเป็น เค ที เอ็ม เป็น คาวาซากิ นะครับ โช้คของ โอลิน อะไรต่างๆ ก็แล้วแต่สำนักที่ Modify นะครับ ส่วนราคานะครับ KLX หนึ่งร้อยสี่สิบ จี ในประเทศไทย ตอนนี้ถือว่าได้รับความนิยมมากๆ ก็มีขายตามโชว์รูม คาวาซากิ ทั่วประเทศนะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทประมาณนี้นะครับสำหรับมือหนึ่ง ส่วนใครที่ อยากหามือสองนะครับ ก็มีขายใน ในกลุ่มในท้องตลาดมือสองนะครับ ง่ายๆเลยพิมพ์เข้าไปใน Facebook นะครับ Kawasaki KLX หนึ่งร้อยสี่สิบ Thailand ก็จะมี ทั้งอะไหล่นะครับ เกี่ยวกับรถ KLX อะไหล่แต่งอะไหล่เดิม ไม่ว่าจะเป็นล้อ เป็นโช้คหน้าโช้คหลังนะครับ เป็นท่อ มีทุกอย่างครับที่เป็นอะไหล่เกี่ยวกับ Kawasaki KLX หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็ยังสามารถ พูดคุยนะครับ เรื่องเครื่องยนต์ เรื่องระบบต่างๆในรถ ถ้าเราอยากจะแต่งอะไรตรงไหนนะครับ ก็สามารถ พิมพ์ได้ แล้วก็จะมีผู้รู้ สำนักต่างๆมาคอยตอบคอยให้คำแนะนำนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ ในตอนนี้ ทั้งขี่เข้าป่าแล้วก็แข่งขันแบบที่บอกไป ใครที่กำลัง หารถสักคันอยู่นะครับ ที่อยู่ในราคาไม่ถึงแสน แล้วก็สามารถ ขี่เข้าป่าได้ ขี่แข่งได้ ก็ตัวนี้ครับ Kawasaki KLX หนึ่งร้อยสี่สิบ จี นะครับ แต่ว่าคุณจะต้อง มีรถ บรรทุกนะครับ เพราะว่าคันนี้ไม่มีทะเบียนแบบที่บอกไป เวลาไปแข่งขันเราก็ต้องบรรทุกไปนะครับ พอไปถึง สนามแข่งหรือว่าอาจจะไปออกทริปเข้าป่า บรรทุกไปเสร็จก็เอารถลงเพื่อไปขับขี่กันได้นะครับ นี่ก็เป็นรุ่นแรกครับสำหรับข้อมูล Kawasaki KLX หนึ่งร้อยสี่สิบ จี นำมาฝากกันต่อมาครับเป็นตัวน้องใหม่ล่าสุดของค่าย Kawasaki นะครับที่เพิ่งจะเปิดตัวออกมาเมื่อปีที่แล้วครับ นั่นคือ Kawasaki KLX สองสามศูนย์ อาร์ นะครับ จะมี สอง ตัวครับ ตัว R นี่จะเป็นตัวที่ใช้ขี่ในสนามนะครับ มาแบบพร้อมป้ายเบอร์หน้า ป้ายเบอร์ข้าง จะไม่มีไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวเดียวคล้ายๆกับ KLX หนึ่งร้อยสี่สิบ จี ที่ทำมาเพื่อขับขี่ในสนามแล้วก็เข้าป่าโดยเฉพาะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สี่ จังหวะขนาด สองร้อยสามสิบสาม ซีซี หนึ่ง สูบ มีทั้งหมด หก เกียร์นะครับ ระบายความร้อนด้วยอากาศ เป็นระบบจ่ายน้ำมันหัวฉีดนะครับ ขนาดล้อหน้า ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ล้อหลัง สิบแปด นะครับเป็นตัวน้องใหม่ล่าสุดเลยที่เพิ่งจะเปิดตัวไปเมื่อปีที่ผ่านมากลางปีที่ผ่านมานะครับ โช้คหน้าเป็นโช้คหัวยังไม่กลับนะครับ แล้วก็โช้คหลังเป็นโช้คเดี่ยวสปริง จะให้ความรู้สึกใกล้เคียงกับ KLX สองร้อยห้าสิบ นะครับ Kawasaki KLX สองสามศูนย์ อาร์ นะครับ ตอนนี้ถือว่ากำลังเป็นที่ได้รับความนิยมครับ เพราะว่ามีน้ำหนักตัวรถที่เบากว่า KLX สองร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็มีความคล่องตัวมากกว่าในการขับขี่เข้าป่า เลยทำให้ตอนนี้ครับ ทางทีมแข่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Cycle Cross หรือว่า Enduro Cross เนี่ย ใช้ตัวนี้แข่งขันกับรถ สองร้อยห้าสิบ ได้เลยนะครับ เพราะว่ามีความต่าง ซี ซี แค่ต่างกันแค่ ยี่สิบ ซี ซี เท่านั้น ราคานะครับตอนนี้มีขายที่ประเทศไทยแล้ว ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ไม่สามารถต่อทะเบียนได้เพราะว่าไม่มีไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายนะครับ ใช้เพื่อทำการแข่งขันอย่างเดียวเท่านั้น ใครที่กำลังมองหารถที่ มีขนาดใหญ่กว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ จี นะครับ แต่ว่าเบากว่า KLX สองร้อยห้าสิบ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับสำหรับคนที่ชอบขี่แนวเข้าป่านะครับ ชอบขี่สไตล์รถนุ่มๆ ใครที่สนใจก็ลองไปสอบถามนะครับที่ศูนย์คาวาซากิทั่วประเทศนะครับ เป็นอีกหนึ่งรถที่ขี่แล้วสนุกแน่นอนจากประสบการณ์ที่เคยทำการแข่งขัน Enduro สาม ชั่วโมงมานะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นครับ Kawasaki KLX สองสามศูนย์ อาร์ ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ